เอ้ย อะไรกันเนี่ย map Doors มีโหมด Super Hard
โอ้
โอ้โห
เลย
เป็น map Super Hard Mode นะคะซึ่งพวกเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
อืม
นี่จะเป็นการลงครั้งแรกของพวกเราเลย มา
ง่าย
ผีมันจะต้องแบบน่ากลัว มันจะต้องหลอน มันจะต้องยากแน่นอน มาดูกันเลยค่ะทุกคนว่าเราจะไปถึงประตูที่เท่าไหร่
ๆครั้งเดียวก็ถึงประตูร้อยแล้ว
ใช่เราผู้เล่นระดับสูงแล้ว
แหม easy mode ยังไปไม่ถึงเลยขี้โม้มาก
ไปไปไป
ไป
เราจบมาแล้ว
โหมดธรรมดายังไปไม่ถึงเลย
เออ
ว้ายหลอนไปหมดเอาไว้ทำอะไรอะฮะ
น่าจะไว้กัดดับกระหาย
เออไปหยิบกุญแจก่อนนะ
ตรงไหนอ๋อ
เออ
เหมือนเดิมเลยนี่ไอ้ตรงเนี้ยหยิบกุญแจ
เนี่ย เออมันยังเหมือนเดิม
เอ้า
แล้วทำไมมันเป็น0002อ่ะอะไร
ไหนอะอยู่ไหนอะอะไรเหรอ
ประตูแรก
กุญ แจเนี่ยหรือมันให้เราข้ามไป
อ๋อเออ มันอาจจะให้เราข้ามไปประตูที่สองเลยหรือเปล่า
ประตูหนึ่งเลย
แต่เดี๋ยวนะประตูหนึ่งนี่
เฮ้ย
เวลากดหยิบหยิบยังไงอะเธอ
ไม่ได้เล่นนานสินะเนี่ย
เข้าไปใกล้ๆ
เข้าไปใกล้ๆแล้วมันหยิบเลยเหรอ
เออแล้วทำไมไม่มีใครหยิบ
เออ
ผีแก่งเข้าไปเลยเอาเลย เฮ้ย
โอ้โหของหล่น
โอ้โหตายเลย
เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหไฟฉายเอาก่อนเลย
เดี๋ยว
จองจองจอง
คุยกับคนตายก่อนครับ
ไอ้อะไรวะกูตายเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้น
ยืนตายสงบ
เฮ้ยพวกคนไม่เห็นเหรอ
เอาตายจริงเลยเนี่ย
มันมาแบบแห่เต็มจอเลยอะนี่หนูต้องเกิดไหมเนี่ยเฮ้ยมันประตูแรกก็มาหนูตายแล้วเนี่ย
ไม่น่ารุ่งแล้ว
เออ
เริ่มใหม่
งั้นเอาใหม่เลยละกัน
มันเป็นหน้าหรือมันเป็นอะไร
เบนลองได้นะ
มันเป็นแ
โอ๊ยอย่าเลย
มันมีกุญแจ
บบไอ้ผีหน้าแบบ
มันยังมีกุญแจอยู่
หน้าเด็กอะผีเด็กอะ
ไหน
ออกเขียวๆอะ
ไม่จริงหรอก
ไหนไม่เชื่อ
ลองดูดิ
<laughs>
โดนไหม
เดี๋ยว
โดนตายกันหมด
กระโจก
ไปหยิบสิใครอยากรู้ไปหยิบ
ต้องลองว่ะ
เอ้ย
เรียบร้อยเต็มจอ
ต้องลองด้วยลองด้วย
ผีชีพ
เอื้อ
อ่ะทุกคนอันนี้ก็คือเริ่มใหม่เลยนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ฟิลแบบตายโง่มากอ่ะรู้แล้วไอ้กุญแจสองอย่าไปหยิบ
เฮ้ยนี่ของดีเบนซ์เก็บไว้
อุ๊ยไหน
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไอ้ขวดเป็นไอ้ขวดระเบิด
ระเบิด
แสงปาใส่ผีแล้วมันจะสักวิสองวิแล้วมันจะระเบิดตุ้ม
เฮ้ยนี่คุณไปศึกษาข้อมูลมาเหรอฮะแล้วทำไมคุณไม่บอกว่าอีกุญแจนั้นมันมีผีอะครับ
โดนเบนฆ่าแล้วเหรอแบบนี้
โอ้โหบอกก็ไม่สนุกดิ
โอ้โห
เอ้ยนี่เจอแล้วนี่เลขหนึ่งอยู่นี่มันแปะไว้ข้างๆ
โอ้นี่ไง หยิบมาแล้ว
โอ้เอาเลยเอาเลย
เห็นเขาว่ามีผีทุกห้องหรือเปล่าจริงเปล่า
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไปค่ะอ่ะ
โอ้ทำไมมีถ่านแบตเตอรี่ตั้งสองก้อนในเก๊เนี่ย
เนี่ย
อุ๊ยดีจังเก็บเลยค่ะอ้าว
ขอก้อนหนึ่ง
เก๊บนเก๊ล่างด้วยเก๊ล่างด้วยเก๊ล่าง
โอเค
เดี๋ยว
เฮ้ยมีเปลือกกล้วย
ไอ้กล้วยไมโอคาร์นี่มันอะไรวะ
มีกล้วยด้วย
พี่โจลองไปเก็บดูพี่โจ
โอ้โหรู้ทั้งรู้ว่ามันจะเป็นยังไงไอ้กล้วยไมโอคาร์อ่ะเดี๋ยวให้เป็นวิทยาทาน
เก็บไปโปรเก็บกล้วยสิ อ่ะหนูเก็บเองหนูเก็บเอง
หงาย เฮ้ยหงาย
นี่ไป
เลือดลดไหมอะ
ตกเหรอ
ทำไมมันโดนได้สองรอบวะ
เลือดลดไหมเวลาโดนเลือดลดไหม
มัน โดนนะรถเดี๋ยวทำไมโดนนะไม่หายด้วยนะโดนสองรอบนี่อีกฮะ
อ้าว โอ้โหงั้นอย่าเหยียบกล้วย
มันยังโผล่ไปอีกเลยเนี่ย
โอเคอุ๊ยโอ้
แสดงว่าไม่
เฮ้ย
โห
เดี๋ยว
เฮ้ยไปกับพริบวิ่ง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 
พี่โจทำไมต้องเรามาต้องมาเลงตู้เดียวกันล่ะครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะตัวมันขาว
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวมีไฟใครเปิดหน่อยมองไม่เห็น
ๆมา
ไม่มีอ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนรัดเลยอะแต่มันไม่ใช่รัดหรอ
อยู่ในตู้ได้ไม่นานด้วยอ่ะ
โคตรยากอะ อุ๊ย
โอ้เสียงอะไร
โอ้พี่โอ้ย
อายอายผีอาย
โอ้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 
อย่ามองหน้ามัน
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
พี่โจ ระวังกล้วยด้านไง
อ้า วไง
อืมพี่ฟิวลื่นกล้วย
ช่วยด้วยค่ะหนูหงายท้อง ว้าวเจออะไรอะ
ตายหมดเลยคืออะไรอ่ะ
เป็นไรอะ
เฮ้ย
เอาทำไมคนอื่นตายอะ
ไม่รู้ พี่โจเปิดประตูแล้วมันมีตัวอะไรโผล่มาไม่รู้
เฮ้ย
ตายอ่ะ
หนูให้หนูรอดกูคนเดียว
เอาว่ะน้องฟิลแบกว่ะ
หญิงแกร่งคนเดียวครับ
คนเกาะเบาะช่วยอยู่
อู้ไอ้สกีดมา เสียงเหมือนไก่ร้องอุ้ยหนูกลัวทำไงดี
เสียงบ้องแบว 11แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยไฟกระพริบ
อืม
เอา
เชื่อสิ
นั่นไง
ไปแล้วอันนี้รัดห้องหน้ามีไอน้องฟิลสีฟ้าก็เดินก้มไปเรื่อยๆ
เอ๊ะ มี
โอ้โห
ใช่หรอ
มองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวนะ
เจอสกิปด้วย ไปถ่ายมีไหม
โอ้ย
อ้าว
ตายเลยเอ้าโดนอีสกิดกัดกำลังกดเปิดไฟฉาย
เฮ้ยตัวอะไร อ้าวตัวอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
ไปค่ะรอบต่อไปลุย
พร้อมนะ
วิมาถึ
เฮ้ย
โอ้โ
งก็โอ้โห
อะไรอ่ะ
ห
มาถึงก็อายเลยนะคะ
moonwalk กันก่อนเลย
เขินเหรอเขินเหรอ
อายค่ะอายค่ะไม่กล้ามองหน้าค่ะ
ไอ้
อาย
เฮ้ยเก็บเงินแล้วมีรูปหน้าผีคืออะไร
มีผีด้วยตอนเก็บตังค์
เออเป็นรูปฟันน่ะ
อ้าว
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบเข้า
มีถ่านไฟฉาย
เอาเป็นอะไรตาย
เอ้า โดนอะไร
เอ้า
เป็นอะไรตาย
เก็บเงินมากไป
เอา โอ้
อย่าบอกนะ
มีงี้ด้วยเก็บเงินเยอะไปก็โดน
โลภใช่
โอ้ห้ามเก็บเงินเยอะด้วย
เอา โคตรยาก คือแบบต้องแบ่งเพื่อนบ้างหรือเปล่าเก็บคนเดียวน่ะยาสีฟ้าคืออะไร
เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
พี่โจลองกินดิ
กินไหม
คืออะไร
เอ้ามันเพิ่มเกาะดิมันเหมือนมีเลือดเสริมเป็นเกาะ
ไปค่ะไปถึง10ประตูไหมคะแก๊งนี้
ชิวไป ชิวไปชิวไป
ตัวหก
เฮ้ยเหมือนไฟกระพริบไม่ใช่เหรอหรือคิดไปเอง
กระพริบเหรอ
มาประตู
เอาดีๆนะ
ตู้ไม่ครบนะ
เฮ้ยเข้าเฮ้ย เร็วไปปะวะเข้าไปแล้ว
เข้า
อุ้ยแม่งแบบจะมาก็ไม่มาที
เนื้อ ตายอีกแล้ว
โอ้ตายไปสอง
เอ้าโอ๊ยล้มเปลือกกล้วย โอ้โหอีสกิดอย่าพึ่งได้ไหมสกิดกูเริ่มเปลือกกล้วยอยู่นะ
เกาะไม่เห็นช่วยอะไรเลย
เกิด เกาะไม่ช่วยว่ากดเกิดมายังไม่ทันคุ้มเลย
ไงดีวะ
อุ๊ยโดนอะไรอ่ะ
ตายข้างบนมา
เอาหนูโดนอายเหรอโดนได้เหรอวะมันไปแล้ว
อายอยู่ข้างบนไง
เอ้ยมันไปแล้วก็มองทางดิ
<laughs> มันไปแล้วแต่ไม่มองทาง อ่ะไปก่อน
เฮ้ยไฟกระพริบป่ะ
ไม่กระพริบ
เสียงมา
เข้า
ไปพี่เข้าเลย อืมโอเค
โอ้อายอายอายพี่แยมตายเหรอ
โอ้โหเข้าได้แป๊บเดียวอ่ะ ไม่ตายอยู่นี่แล้วห้องนี้แล้ว
อย่าง อืมพี่ฟิวเมื่อกี้บอกไออะไรอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงสกิดมาสกิดมาไอ้ห่าเอออ้าว บักปอบโอ้ย
ว้าวแล้วไปจ้องอาย
เนื้อ
มาละมาละ
สามห้องติดเลยว่ะ
เชี่ย
โหด
พี่แชมป์อยู่ตรงไหน
เอ้ย
แท้
อะจ๊ะอ้าวมึง
ตามแสงไอ
<laughs> ลื่นกล้วย โอ้ยมือทุกทางอย่างน้อยไปถึง30ไปวิ่งไอซีกให้ได้เลยไหม
เป้าหมายเอาแค่วิ่งตีแค่ได้ก่อน
โอ้ยโรงแรมลืมจ่ายค่าไฟหรือไงวะเนี่ย
โอ้ ย เฮ้ยกระพริบ
เตรียมเข้าตู้ได้เลย
เข้า
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียว
โอ้ย พอดีเลย
ตรงยาวเลย
20ได้ละโว้ยแต่มันมองไม่เห็นอะไรเลยคน
22
เห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว
ดูจะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
เฮ้ยมีกุญแจหัวกะโหลกแต่ได้มัน
จะไปถึงหรือเปล่า
กว่าจะได้ 28 เฮ้ยถึง30
28 อุ้ยสู้ๆ
เฮ้ยอย่าทำเสียงซืดอย่างนั้นดินึกว่าเป็นสกีด
เออ
29
มีไอมีไอมีไอพี่ฟิว
ไอ้ไอมาก้มก้มก้ม
โอเคไปได้แล้วครับ
โอเคเอามี
เฮ้ยไม่มีห้องไอ
อายต่ออายต่อ
อีกแล้ว
อย่าต้องไป
พี่ฟิวซ้ายครับ
เอ้าไงโดนกล้วยโดนกล้วยแล้วไปโดนโอ้โห
อ้าว เอ้า
ใจเย็นพอมันเงยมาปุ๊บมันไปเจอหน้ามันไง
โอเค
เปิดเลยครับจะได้พี่ฟิวได้ผ่านได้เลย
โอ้โหถึงบอสวิ่งหนีแล้วน้องฟิว
พี่ฟิว จุดไฟได้เลย ไป
ระวังเกลือกล้วยโอ้โหกล้วยด้วยดิ
กล้วยอันเดิมเลย
อ่ะ
กระดกเลยไหม
พร้อมนะ
มาแล้ว
เอายังไม่ได้กระดกเลย
พร้อมแล้ว
โอ้โหทำไมโ
อะไรอ่ะ
โอ้โหมันมีรถรอบนี้มันมี
อ้มีรถด้วย
ขี่รถ
รถ
จะรอดไหมเนี่ย
มันขี่รถด้วย
ประตูไหนอะเนี่ย
นั่นแหละครับ
ประตูขวา
ขวาขวา
โอ้ติด
ขวาและซ้าย
โอ้โหไกลเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห ไม่ทันว่ะ
โอ้โหตายเหมือนกันไม่ทันโอ้โหยากเกิน
เอื้อ
มันไม่มีแสงบอก
โอ้โห
ใช่
ด้วย
ไป
โอเค
ลุยกันต่อค่ะภูมิคุ้มกันเราเยอะแล้วมา
สบาย
รอบต่อไปต้องไปถึงซีกให้ได้ทุกคนนะต้องผ่านซีกให้ได้นะ
ดัก โอ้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 โอ
อุ้ยก้ม้
มาถึงก็ต้อนรับนะคะด้วยไอซ์
น้อง
อ้าวหล่นกูอีกแล้วค่ะปอบมึงเอ้ย
อุ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้เกือบ
ย
โดนอะไรกันน่ะ
อ้าว
โดนประตูหลอก
นั่นไงประตู
ตายเหรอ
ตายตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิด
ชมพู
โอ้ประตูสีชมพูอันนั้นคืออย่าไปเปิดนะฮะพี่แชมป์มา
โอ้ย
ตัว
เก็บของตัวเองเร็ว
โอ้โหแล้วเกิดมาอยู่ตรงไอ
โอเคมาบอกเผื่อลืม
อ่ะ เฮ้ยกระพริบ
โอ้โหตู้
ไป
เดี๋ยวไปตู้ต่อไป
อะไร
เฮ้ยเข้าไม่รู้เข้าแล้ว
มาแล้วมา
อุ้ยมันเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนดนตรี
ยังกับเสียงสวดมนต์
มีใครตายไหมเออมันเปลี่ยนเสียงอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายรอด
ไม่ยังไม่ตาย
มันเมื่อกี้มันเป็นเสียงอะไรมันเล่นดนตรีเหรอ
มันเป็นรัดสีขาวมั้งตะกี้แล้วห้องอะไร
อ้าว
สวยแล้ว
ตวยแล้ว
สามอันสามประตูด้วย
กำมัวแต่ตกใจเมื่อกี้อยู่แต่หนูจำได้ว่าแสงสีชมพูตอนนั้นอ่ะมันเป็นเลข6ตอนที่พี่แชมป์
ไม่ ได้จำ
ใช่ใช่ใช่พยายามชนเลขหกแล้วก็มีประตูเข้าลัดมาใช่ป่ะเมื่อกี้เนี้ย
เปิดแล้วพลาดอ่ะเป็นเลข6 100% ใช่
น่าจะเป็น7
อ่ะฮะ
มันก็ต้องแปด
ต่อไปก็ต้อง8อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ก็ได้นะครับทุกคนนะครับ
ในผู้หญิงคนเดียวเลยครับ
วู
เออ
ในทีม
้
Lady first
อ้าว
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
ตายสอง
เฮ้ย
เกิดเลยใช่ไหมอ่ะ
เราพลาดได้ไงเนี่ย
แสดงว่ามันเจ็ดเหรอ
ไม่ยังไม่ตาย
เอ๋
ผมว่ามั่นใจ
อย่าไปกดตรงประตูนะ
อ้าวใครเปิดเนี่ยประตู
อีกรอบ
กด ทำไม เข้าใจกันหมดแล้ว
โอ้ยพี่โต เราไม่พี่ชีพกันเถอะ
เออเราไปอ่ะ
เพื่อนตายอย่างนี้เตรียม
ตายอย่างนี้
เสียงมันน่ากลัวมากฮะ
โอ้โห
เอาไปค่ะรอบสุดท้ายค่ะเมื่อกี้ซ้อมสุดท้ายไว้ก่อนซ้อม
และสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายเลยนะ
เฮ้ย อย่าแกล้งกันเองอันเนี้ย
เดี๋ยวแล้วประตู4อยู่ไหนวะมีแต่เลข 5
อยู่นี่ประตูสี่อยู่นั่นน่ะเออ
นี่ไงประตูสี่อยู่นี่
เฮ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ยไม่ได้ฮะ
วิ่งวิ่งเข้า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 
เมื่อกี้มันก็ลัสเลยนี่หว่า
อ้าวนึกว่าตาย
ประตูที่เปิดไฟนั่นแหละ
ต่อไป7
7
ว้ายผีหาผมไม่มีเอียงนะเฮ้ยบักอันนี้แกจังไหน
เอ้า
เอ๊ะต้องหนีมันต้องหนีมัน
เอื้อลื่น
แล้วหนียังไง
มันเป็นฆาตกรมันเป็นฆาตกรโรคจิต
ลื่นอยู่ เอื้อตาย
แล้วหนียังไงอะ
ลื่นไปสองรอบ
หนีมันไม่รู้หนีแล้ว
โอ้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 ทำไมโดน damage อะไรวะ
มันไปแล้ว
อ๋อต้องรีบเปิดประตูเหรอมันถึงจะหายเหรอเมื่อกี้ฉันมาเปิดประตู
ระทึกจัดมีคนสังเวยไปหนึ่งศพนะฮะ
ไม่ได้ ตายที่ทุเรศมากลื่นกล้วยแล้วมันแทง
เชี่ยแล้วประตูอะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูกันใช่ไหม
แปดห้องต่อไปอะแปด
พี่โจมีบาเรียไปเลย
เดี๋ยวไปให้ดู
เอาเลยเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้นายนะ
เราเป็นกำลังใจให้นาย
ขอเป็นกำลังใจให้ไปเปิดเลยพี่โจทุกคนจะจดจำพี่
เดี๋ยว
เอื้อ เรียบร้อย
เหลืออยู่2คนกับพี่แชมป์
16โอ้กระพริบอีกแล้ว
กับพี่
นี่ไม่มีตู้มันไม่มาหรอก
เชี่ยข้างบน
ฮะ
แต่มาแล้วนะ
พี่แชมป์
เข้าประตู
ไม่ทัน
สงสัยต้องอีกรอบหนึ่งแล้วรู้สึกคาใจนะฮะ
เราไม่เคยไปได้สี่คนเลยไม่มี
ใช่
มันมีเสียงนะ
อะไรนี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้ว
แอมบูธ
แอมบูช
แอมบูธ
อุ้ยต้องกัดจังหวะดีๆนะเนี่ย โอเค ครับ
ออกได้
หมดแล้ว
หมดแล้วไหม
เออน่าจะหมดแล้ว
เดี๋ยวสกิป
21 21 22
12
24 24
เดี๋ยวเฮ้ยพี่แชมป์จะไปวิ่งกับซีกแล้ววะ
เดี๋ยว
หวาดเสียวโอ้ยมา
ถึงแล้ว
มาขอดูมุมคนดูหน่อยว่าเวลามันนั่งรถมันเร็วขนาดไหนวะ
แล้ว
น่าจะเหมือนเดิมนะ
มาเลยฮะ
ไม่น่าเหมือน
ไม่น่าเหมือนนะเดี๋ยวดูนะทุกคนมาดูอีซีกวิ่งกันนะดูมันนะ
โอ้ยไม่จอมันเอียงๆวะ
เออจอเหวี่ยงจริง
มันยังอยู่ไกลอยู่ยังอยู่ไกลอยู่ครับพี่แชมป์
เดี๋ยวเจอประตูหลอก
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
เอื้อ
มันตัดเข้ามาเลยไงมันตัดเข้ามาหาเราได้เลยไงจริงๆมันอยู่ไกลอยู่นะตอนนั้นเนี่ย รอบสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายอุ๊ยเปลือกกล้วยไม่ได้กินฉันหรอกนะ อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินเว้ย
มียาวิ่งมียาวิ่งใครเอาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
ฆาตกรรีบไปห้อง
ฆาตกร
เอื้อ
นู้นรีบไปห้องนู้น
ตายเลยครับ เป็นตายเลยครับ
เอ้า
มีลัช
โอ้โห
ด้วยโอ้โหซ้อนกันเลย what
ซ้อนกันหลายตัวมาก
นี่ตายกันหมดเลยเหรอ
ตาย
หมดเลยมันไม่เกิดแล้ว
ฮะ
เอาไปรอบสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้าย
ทำสร้อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ไปต่อนะ
ไปต่ออย่าไปประตู8นะ
10%เลย
วิ
กระพริบกระพริบด้วยไหม
ไอ เราเข้าประตูอะไรมานะ7
เราเข้า7
เราไป8
ใช่
ข้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ชิบหาย
ไม่ทันแล้วมั้ง
เอ้ยแล้วกูจะไปยังไง
เพื่อ
หนูบอกแล้วว่าไฟมันกระพริบที่มันมาก้ระพริบพร้อมอายเลยอะหนูบอกว่าไฟมันกระพริบนะแล้วก็แบบ
โอ อ๋อกระพริบพร้อมไอ
ใช่มันกระพริบพร้อมอายเลย
คือนึกว่ากระพริบแล้วไอมันเกิดไง
ยกตี
<laughs> ไอยกตี รอบท้ายจริงแล้ว
เออรอบท้ายของจริงละถึงไหนถึงนั้นไม่เล่นใหม่แล้วพอหัวร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากบวกกับผี
<laughs> หัวร้อนจริง เฮ้ยข้างหน้าโอ้
โอ้โห
กระพริบปะ
ประตูแรก
เปิดไม่บอกเนี่ยนะ
เอาถ้าประตูแรกเลยเหรอ
ยืนเฝ้าตู้ไว้ก่อนไหม
เฮ้ยเนี่ย
กระพริบกระพริบอย่าเพิ่ง
เฮ้ยกระพริบ
รออยู่ตรงนี้แหละ
เข้า
เฮ้ยมาจริง
เฮ้ยมาแล้วเข้า
โอเคพอดีเลย
หลอกนี่ว่ะ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยฆาตกร
โอ
เฮ้ย
ฆาตกรฆาตกร
้ เฮ้ยมันแทงทีเดียวไม่ตายนี่ว่ะ
โอ้ไม่ ในว่าข้ามห้องแล้ววะ
เอ้า
อ๋อเข้าโอ๊ยโอ้เชี่ยแม่งแทงคาประตูอันนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยกระพริบกระพริบ
ตายแล้วโดนฆาตกร
เอ้า
อย่ามาดิ
เอ้าตาย
ว้า
ตายเยอะ
วมึงฆ่าตัวมึงออกไป ว้าวเข้าตู้มาเนี่ยตอนเข้าตู้มาเนี่ย
เรียบร้อย
เดี๋ยว ฆาตกรอะไรวะน่ะ
เฮ้ยทำไม มันไม่หายอ่ะมันตามไปตลอดเลย
ตามไปตลอดเหรอ
เออเมื่อกี้
ยอม
โอเคทุกคนนะคะ เหนื่อยมากกับวันนี้
วันนี้เหนื่อยมาก
เหนื่อยคูณสองคูณสามคูณสี่
Super Hard แม่งโคตรยากยากจริงๆเดี๋ยวเราจะไปแบบไปฝึกปรือให้มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้มือกันใหม่โดนฆาตกรไล่แทงยับเลยเมื่อกี้นี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะรอติดตามคลิปต่อไปได้เลยกับช่องฟิวเดอร์วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปครับ
เอ
บาย